ทำไมคนอื่นเขาขายสินค้าตัวนี้แล้วเขาขายดีนะคะ แต่ทำไมเราเนี่ยถึงขายไม่ได้ คนที่ทำนายหน้า TikTok เคยสงสัยไหมคะ ทั้งๆที่เราเนี่ยก็ขายสินค้าแบบเดียวกับเขาทำคลิปก็ทำคล้ายๆเขานะคะ แต่ทำไมเราถึงขายไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าสินค้าพวกนี้นะคะ เขามีเจ้าตลาดอยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่าช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็ขายกันจนเกลื่อนแล้วนะคะ แล้วคลิปที่ทำก็ออกมาแนวๆเดียวกันเนาะ ดังนั้นช่องที่ทำคลิปลักษณะนี้และขายสินค้าตัวนี้เป็นช่องแรกๆเนี่ยก็มักจะได้เปรียบ ดังนั้นถ้าเราเนี่ยอยากขายดีบ้างนะคะ เราก็จะต้องทำคอนเทนต์ที่มันแปลกแหวกแนวแตกต่างจากช่องอื่นไปเลยนะ หรือถ้าเกิดว่าเออคุณบอกว่าไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรที่มันแปลกแตกต่างจากช่องอื่นนะคะ ก็ให้คุณเนี่ยลองหาสินค้าใหม่ๆที่แบบว่าเออเพิ่งเปิดขายใน TikTok เป็นตะกร้าใหม่ๆเลยนะคะ ซึ่งเครื่องมือในการหาสินค้าที่เป็นตะกร้าใหม่ๆนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บ kalodata ค่ะ เลือกเมนูสินค้า วันที่นะคะให้เราเลือกเป็นเมื่อวานค่ะ ก็คือเป็นตะกร้าใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ หมวดหมู่นะคะ ตรงนี้เราก็เลือกหมวดหมู่ให้มันสอดคล้องกับสินค้าที่เรามีความสนใจ หรือว่าสินค้าที่เราต้องการจะทำนายหน้านะ ส่วนแนวโน้มรายได้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเลือกเป็นอ่าเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ ตรงเงื่อนไขตรงนี้นะคะ จะมีวันที่โพสต์ให้เราเลือกเป็นภายใน สาม วันแล้วกดส่ง ก็จะมีสินค้านะคะ ที่เข้าข่ายเงื่อนไขตามนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าสินค้าตัวไหนนะที่แบบว่าเออเพิ่งสร้างตะกร้าใหม่ๆนะคะ และมีรายได้เยอะๆนะคะ ยกตัวอย่างก็จะมีเนี่ยขนมเปี๊ยะนะคะ รายได้ หนึ่งจุดสี่เจ็ด แสนนะคะ เพิ่งสร้างตะกร้าเมื่อวานนี้นะ กระเป๋านะคะ หนึ่งจุดสามแปด แสน เอนชัวโก อันนี้กางเกงยีนนะคะ กางเกงยีนทรงกระบอก ถ้าเกิดว่าเออใครเป็นสายแฟชั่นนะคะ ก็ลองเข้ามาดูเซ็ตเสื้อทวิตนะคะอะโวคาโดนะ ก็ไปลองดูค่ะ และสินค้าแต่ละตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคลิกเข้าไปเนี่ย เนื่องจากเป็นตะกร้าใหม่ๆนะคะ ดังนั้นก็จะมีครีเอเตอร์มีพันธมิตรแค่ หก คนนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมีแค่ เจ็ด คลิปเองอะแต่แบบเออสร้างรายได้ได้เยอะแยะแล้วนะคะ ก็ลองไปดูเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะหาสินค้าใหม่ๆนะคะ ที่เพิ่งสร้างตะกร้าลงใน TikTok Seller ใหม่ๆเลยนะคะ สมัครเว็บ kalodata com นะคะ ให้ใส่โค้ด เจ ดับเบิลยู อี ดี นะคะ เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงทุนกับเครื่องมือสร้างรายได้แบบนี้รับรองว่าคุ้มค่ะ รีบสมัครด่วนนะคะ ก่อนหมดโปรค่ะ